สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องมิกิพารีวิวนั่นเองวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องสำอางนะคะทุกคน ก็คือจะมีที่ ปักแก้มเนาะแล้วก็ ลิปสติกสองอันนะทุกคนไปเริ่ม ดูกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็น อย่างนี้เลยทุกคน เนาะด้านในก็คือจะเป็น ชมพูแบบอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นที่ ทาแก้มเนาะ เดี๋ยวมันก็จะแดงเองนะทุกคนในหลอดมันอาจจะไม่ดูแดง แต่จริงๆมันแดงนะ ทุกคนก็อย่าใส่เยอะมากนะทุกคน เอาจริงๆ ถ้าใครจะแต่งหน้าอย่างนี้ก็ต้องดูด้วยนะว่ามันคือรุ่นที่ตัวเองใช้ได้เปล่าแล้วแบบ อายุเท่าไหร่ เพราะว่า อายุมันก็เกี่ยวนะ เพราะว่าถ้าอายุไม่ถึงเกณฑ์นะมันอาจจะแบบสิวขึ้นได้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆชมพูเองเนาะ มันก็จะรู้สึกชมพูขึ้นนิดนึงนะ บางคนก็รู้สึกบางคนก็ไม่รู้สึก ก็จะแล้วแต่แนว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ารู้สึกชมพูขึ้นเนาะ เนาะ มันก็จะรู้สึกชมพูขึ้นนิดนึงตรงเนี้ย เราอะถ้าไม่พอก็สามารถทาเพิ่มได้เลย อย่างไม่แกะ เราอาจจะทาน้อยไปกันนิดนึงเนาะ อันนี้ก็สามารถทาปากได้นะทุกคน แต่มันก็จะ ต่อไป อันนู้นคือ ทาแค่แก้มไม่ได้ทาปาก ตรงนี้ก็จะรู้สึกชมพูชมพูนิดนึงเนาะ ต่อไปตัวนี้นั่นเองนะทุกคน ตัวนี้ก็จะมาเป็นกล่องเลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านหน้า ด้านหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ทาปากนะก็จะเหมือนกันกับอันนั้นเลยเนาะคล้ายๆ ทุกคนก็คือมันจะรู้สึกชมพูนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดก่อน เราให้มันเซ็ตตัวเข้ากัน ก็คือ อาจจะดูแบบ ยังไม่แบบ ก็จะเงาๆนะทุกคน ต่อไปลิปสติกอีกอันนึง หาทิชชู่เช็ดก่อน ต่อไปอันสุดท้ายนะทุกคน อันสุดท้ายก็ อาจจะแบบ อันนี้ซื้อที่ จีนนะทุกคน ที่ไทยไม่แน่ใจว่ามีขายเปล่า อันนี้เราเช็ดมาเรียบร้อยแล้วนะ กลิ่นก็หอมนะทุกคน ทุกคนก็อาจจะดูแบบ แตกต่างจากพวกนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้ ก็จะแดงๆประมาณนี้ แล้วก็จะแบบ ปากก็แดงด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะทา อันนี้เราจะทาหลายชั้นนิดนึงนะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งตอนที่แต่งหน้าเสร็จเนาะ เอาจริงๆ คืออันเนี้ย หาซื้อน่าจะหาซื้อได้ ตาม Shopee อะไรอย่างนี้ก็น่าจะมีขายนะทุกคน เราไม่แน่ใจ เราก็จะทาแค่นี้เนาะ อันนี้เราอาจจะต้องทานิดนึงเพราะเราน่าจะบีบหน่อยเกิน อันนี้มันเสียวหมด คือปากจะหลายชั้นนิดนึงนะ นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ ก็สามารถอัดตามได้เลย ก็คือจะเป็นแบบ มันก็ไม่ได้เรียกว่าแบบ หลายชั้นขนาดนั้นเนาะ แก้มอะจะเติมแค่ไม่กี่ชั้นเพราะว่าแบบ มันก็จะแดงอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเนาะทุกคน แต่ถ้า อยากให้แบบมันแดงๆเลยเราก็สามารถใส่เพิ่มอย่างอันนี้โทนที่สองนะ อันนี้ก็อาจจะ ดูแบบ แดงสำหรับผู้หญิงที่แบบแซ่บๆ ก็รู้สึกว่ามันจะชมพูขึ้น มั้ง ก็สำหรับใครที่ชอบแบบอย่างนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมารีวิวเหมือนเดิมเลย แต่ว่าแค่เพิ่มครีมมาด้วยเนาะ ปากมันก็แบบจะดูแบบสวยๆเลยแหละ แต่คือวันนี้เรามีเวลาไม่มาก ก็สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนด้วยนะ บ๊ายบาย